เช้าของ กวานพะเยาครับ ทะเลเลยครับเนี่ย หมอกเยอะครับวันนี้ หมอกเยอะอยู่ เดินเล่นไปเดินเล่นตลาดเช้าหน่อยครับวันนี้ครับมีอะไรกินบ้าง เล่นตลาดเช้าพะเยากันครับวันนี้ นี่ข้าวเหนียวหมู นี่อะไรอ่ะ อ่าข้าวเหนียวย่างครับ นี่หลากหลายได้ขายของ ไปดูว่ามีของอะไรแปลกๆกินบ้างครับเอาวันนี้ก็เดี๋ยวดูว่ามีอะไร น่ากินบ้าง ผักเยอะ ตลาดใหญ่เหมือนกันวันนี้ มีปลาเรียกปลาแม่น้ำ ปลาสร้อยปลาสร้อยขาว ทอดอร่อยครับนี่ โอ้ตลาดยาวเนี่ย ไปนู่นแล้วครับตลาด แกงกระด้างดีกว่าแกงกระด้างเป็นไงอะ เคยไปดูไม่มีผึ้งไม่มีผึ้งผึ้ง นี่ไงรังผึ้งไง งานนี้ของป่าเยอะ รังผึ้งครับ ไม่มีเต่าด้วย เต่าเลยครับ มีเต่ามีเต่าด้วย <coughs> โอ้ตลาดยาวถึงนู่นครับ ไกลอยู่นะ เดินไปเรื่อยเลยครับ
ไม่ได้มาแต่ไม่ได้พาเลย น้องแท้ก็จะไปผัดตักเป็ดขายเนี่ยเจ้า
เป็นเร็ว
จะเปลี่ยนกับข้าวใหม่
ส้มครับ
พริกมาก
ส้มจริงๆนะ ปลาแซลมอนเลย ปลาส้มปลาส้ม ยังไม่เจอปลาแม่น้ำตัวเองนี่เดี๋ยวจะเจอปลาแม่น้ำ อ๋อมีปลานิลหมดเลย พวกปลานิลหมดเลยครับ ไม่เจอปลาแม่น้ำเลย อืมปลา ปูก็มี
อันเดียวกันนะนั่นมันประกอบกันไงน้อย จะน้อยน้อย
ริมกว้านอีกมุมนึงครับนี่ตรงนี้ เช้าก็มีของมาขายเยอะครับตรงนี้ กาแฟหมูปิ้ง กาแฟนี่หลายเจ้ามากเลย ของกินเยอะเลยครับ นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ ครับเดี๋ยวซูมมาดีกว่า นี่เป็น ครับ
ผมไม่ไม่ถึงล้านหรอกครับ
พญานาค
ไม่ได้เหรอ ป้ายแดงเนี่ยเหรอครับ
กระด้างครับวันนี้ ให้ปูลองหน่อยแกงกระด้าง นี่กินจะอันนี้เฉพาะหน้านี้เหมือนกันนะเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าฤดูเออเฉพาะฤดูนี้เหมือนกัน
เอา อ๋อเหรอ
ที่เขาบอกตะกี้เนี่ย
อ่า
แกงกระด้างมัน
อี
เป็นเหมือนมันหมูอะ เป็นเหมือนวุ้นเลย
เฮ้ย
นี่ครับแกงกระด้าง ห่อสามสิบบาท รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ
เขาบอกให้ เขาบอกให้กินกับข้าวเหนียวอร่อย
อืมแต่เรากินข้าวต้ม
เฮ้ย
<laughs> นี่นี่ จะเป็นเหมือนวุ้นๆนะ นี่ครับเออเป็นเหมือนวุ้นเลยเนี่ย นี่ครับเป็นประมาณวุ้นอย่างเงี้ย กินเฉพาะหน้าหน้านี้แหละเขาบอกฤดูนี้แหละ งั้นลองดูเป็นไง รูปร่างหน้าตา เป็นไงปูลองดูยัง
เฮ้ย นี่เลยพี่กำลังจะลองเลย มันมีหมูแบบหมูสามชั้นด้วยนะ
อืม เป็นไง
เฮ้ย
ได้ไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
คือข้าวเหนียวร้อนๆนะอร่อย
เออ
อืม
นี่เล่นกับข้าวต้มเลย
อืม
นี่ครับนี่นี่
กินข้าวเหนียวร้อนๆนะมีหมูปิ้งด้วยนะ
อืม
โคตรเฟี้ยวเลยไปซื้อกันดีกว่า
จะไปซื้ออ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปซื้อกันดีกว่า